เอา เอา <laughs> มาส่งยาย นะคะ โอ้คนเยอะมากไหนทางนี้ทางนี้ทางนี้ ไอ้ครับส่งวิดีโอให้ยายด้วยนะ ส่งวิดีโอให้ยายด้วยนะ ทางนี้ได้อยู่ได้อยู่ดูคนเยอะมากเลย
ผมต้องไปโรงเรียนนะพี่
คนเยอะมาก เลย
Als je van thuis kan je al inchecken, 48 uur op voorhand.
อ่า
Maar als je ziet, dat is ook evenveel volk dan hier bijna. Want je moet daar dan ook nog aanschuiven voor je bagage af te geven.
กระเป๋านะคะพี่น้องขาดูกระเป๋าพี่ยาดาอยู่ไหนพี่ยาดาอยู่ไหน พี่ยาดาขา
กระเป๋า
ดาสวัสดีค่ะ กระเป๋าเยอะมาก ช่วยกันยกนะ
ไม่
Go to Thailand
ไปกลับบ้าน
กลับบ้าน โอเค พี่ยาดาเราไปสองคนนะลูกนะ
Ja, kom maar met mee.
<laughs>
Naar huis. Nee, naar de baan.
โอ้ยตื่นเต้น ตื่นเต้นตามเคยนะคะ การเดินทาง ยังไงก็ตื่นเต้น